สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม ZoomIt นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ zoomหน้าจอวาดเขียนหน้าจอนะครับ เพื่อจะให้การสอนหรือการบันทึกวิดีโอเวลาการสอนจะทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนเลยนะครับ อันดับแรกก็ให้ไปทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ ก็พอ Download เสร็จมันก็จะเป็นไฟล์ zip ก็แยกไฟล์ออกมานะครับ นี่คือไฟล์ zip อย่างนี้ พอเราแยกไฟล์ออกมาเราก็จะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ วิธีการก็แค่คลิกเข้าไป นะครับ คลิกเข้าไปที่ ZoomIt นะครับ มันก็จะให้เราตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับ จริงๆก็เป็นค่าที่เขา default ไว้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือว่า ตรง run ZoomIt when Windows starts นะครับ เราต้องการให้มันเปิดเลยไหมเวลาเปิด Windows อย่างนี้นะครับ อาจจะติ๊กไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมติ๊กไว้ จากนั้นพอการใช้งานพอเราเปิดปุ๊บ เราก็กดโอเคอ่ะเรียบร้อยครับ โปรแกรมพร้อมใช้งานแล้ว วิธีการใช้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็ Control 1นะครับ เป็นการซูม Control 2คือปากกา Control 3จับเวลา Control 4คือ light zoom อ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำดูนะครับ Control 1คือซูมนะครับ ซูมอย่างเงี้ย ซูมปุ๊บ มันจะให้เรา แคปลักษณะเหมือนกับจับภาพหน้าจอนะครับ พอเราจะออกก็กด ESC นะครับ เราโฟกัสไปตรงไหน เมาส์อยู่ตรงไหน มันก็จะซูมไปที่ตำแหน่งนั้น เห็นไหมครับนี่ฮะ แล้วก็ ESC ออกมา นี่คือ Control 1นะครับ Control 2คือปากกาครับ เดี๋ยวลูกเล่นปากกาเดี๋ยวจะว่ากันอีกที พอคลิกปุ๊บเราสามารถที่วาดหรือเขียนอะไรได้บ้างนะครับ กด ESC ออกไป Control 3คือการจับเวลา นะครับ นับถอยหลังตั้งแต่ 10 วิ จริงๆ การตั้งค่าเวลาสามารถตั้งค่าเพิ่มหรือน้อยกว่านี้ได้หมดเลยนะครับ เราไปตั้งในโปรแกรมได้เลยครับ แล้วก็ Control 4ก็คือ Light Zoom ก็คือจะต่างกับ Control 1คือ Light Zoom เราสามารถที่จะเลื่อน แล้วไปคลิกนู่นคลิกนี่ได้ แต่ Control 1ไม่ได้นะครับ มันเป็นการซูมจับภาพ แล้วก็วาดเขียนอะไรตรงนั้นไป ส่วน Control 4เนี่ยมันเป็นลักษณะ Light Zoom นะครับ สามารถซูมเข้าไปได้ นะครับ แล้วก็เลื่อนโปรแกรมได้ เวลาจะกดออกจาก Control 4ก็ต้องกด Control 4ครั้งนะครับ เพื่อจะออกมาไม่สามารถกดปุ่ม ESC ได้ลักษณะของการใช้งานก็จะมีอยู่ 4 ตัวหลักๆนะครับ ต่อมา เมื่อเรากดปากกาเข้าไปทำงานนะครับ หรือกด Ctrl 2 Ctrl 2นี่ทำอะไรได้บ้างนะครับ มาดูเลยนะครับ Ctrl 2อันดับแรกนะครับ ผมขอโฟกัสตัวนี้ก่อนนะครับ Ctrl บวกลูกศรขึ้นคืออะไรนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ พอกด Ctrl แล้วก็ลูกศรขึ้นสังเกตขนาดของตัวเส้นนะครับ เห็นไหมฮะ จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ลูกศรลงครับ นี่ก็จะเป็นขนาดเส้นที่เล็กลงนะครับ อันนี้ก็ปรับขนาดนะครับ ดังนั้นลูกศรขึ้นลงคือการปรับขนาดนะครับ ต่อมาเรามาเลื่อนกันครับ ตรง Tab Tab คืออะไรกด Tab ค้างไว้ นะครับ เราลองเขียนดูTab เป็นการวงกลมครับ วงกลมอย่างนี้ นะครับ Ctrl Z ตรงเนี้ยคือการ undo ครับกลับไปนะครับสรุปว่ากด Tab นี่คือเป็นการสร้างวงกลมโฟกัสจุดนั้นจุดนะครับ Shift เป็นไง Shift ก็เป็นเส้นตรงๆอย่างนี้ครับ Shift นี่คือการกด Shift นะครับ Shift Control กด Control กันไว้เป็นอะไรครับ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม นี่กด Control คือเป็นสี่เหลี่ยม กด Control Shift เป็นอะไรครับ กด Control เป็นลูกศรนะครับ ลูกศรชี้นะครับ กดตัว T นะครับ กดตัว T เอาไว้พิมพ์ครับไว้พิมพ์ แต่มันจะพิมพ์ได้ภาษาอังกฤษนะครับ ที่ผมลองภาษาไทยนี่จะไม่ได้นะครับ มันจะพิมพ์ได้เพราะภาษาอังกฤษนะครับ คราวนี้ตัว R บ้างนะครับ ตัว R คืออะไร คือการเปลี่ยนสี R นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ตัว R ตัวเนี้ยเปลี่ยนสี ถ้าเป็น Y ก็สีเหลือง ถ้าเป็น O ก็สีส้มนะครับ ก็ตามชื่อเลยครับ P ก็ pink G ก็ green นะครับ B ก็ blue ประมาณนี้ ก็เป็นการเปลี่ยนสีนะครับ วิธีการใช้ก็จะอยู่ประมาณนี้สมมติว่าเราจะออกกลับนะครับ ก็ ESC ออกไปนะครับ มันก็กลับมานะฮะ การใช้ก็ลองดูนะครับ ส่วนการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาก็เมื่อกี้ Ctrl 3 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมคลิกใหม่โทษทีนะครับ การตั้งเวลาที่เป็นเบรกนะครับ เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่ากี่นาทีนะครับ เราสามารถตั้งได้นะฮะ ให้มันนับถอยหลังหรือยังไงก็สามารถตกแต่งได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับการใช้ ZoomIt นะครับ เพราะว่าบางทีในการสอนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มีการโฟกัสอะไรที่มันสวยๆอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ไม่เกิดความโดดเด่น หรือบางทีตัวอักษรเราเล็กไปเราซูมเข้าไปเพื่อที่จะใช้งานนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ มันก็ทำให้เกิดความน่าสนใจ เด็กก็จะเห็นปุ๊บ โอ้โอเคเลยนะครับ อันนี้ก็อธิบายเข้าไปได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นโปรแกรมเล็กๆที่มีประโยชน์นะครับ ในการใช้ในการสอนปัจจุบันในเรื่องของการสอนผ่านออนไลน์ก็ตามนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ